สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนนะคะ การคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ ของน้องๆระดับชั้นป สี่ ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ไม่ยากเลยแต่ครูดาวอยากให้น้องๆตั้งใจแล้วก็ต้องท่องสูตรคูณให้ได้ โอเคไหม พร้อมหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้ครูดาวมีตัวอย่างมาให้สองตัวอย่างมาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ การคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ ก็คือข้อหนึ่งคือหกสิบห้าคูณแปดร้อยสิบสองอ่าข้อนี้ครูดาวจะเอาจำนวนหลักที่มากกว่าขึ้นก็คือแปดร้อยสิบสองค่ะ คูณกับหกสิบห้าทีนี้เราจะใช้การคูณทีละหลักนะคะ ก็จะใช้หลักหน่วยคูณก่อนนะห้าคูณสอง ห้าคูณสองได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ห้าคูณแปดได้ห้าแปดสี่สิบอ่าเราเมื่อกี้เราใช้แปดร้อยสิบสองคูณห้าไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใช้เลขหกเลขหกอยู่ในหลักอะไรคะน้องๆเลขหกอยู่ในหลักสิบดังนั้นเราจะต้องเติมศูนย์หนึ่งตัวก่อนตรงนี้อ่าแล้วใช้หกคูณสองคูณหลักไล่หลักตั้งแต่หลักหน่วยเลยนะหกคูณสอง หกคูณหนึ่งแล้วก็หกคูณแปดนะคะหก สอง สิบสองใส่สองทดหนึ่งนะคะหก สอง สิบสองใส่สองทดหนึ่งนะคะหกคูณหนึ่งได้หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด หก แปดได้สี่สิบแปดแล้วก็เอามาบวกกันค่ะศูนย์ หกบวกสองเป็นแปดเป็นเจ็ด แปดบวกสี่เป็นสิบสองทดหนึ่งเป็นห้านะคะคำตอบเลยเป็น ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ เป็นไงบ้างได้เท่ากับคุณครูดาวหรือเปล่า ได้อยู่นะทางนะคะมาต่อตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองน้องๆต้องช่วยครูดาวคิดนะคะ เอากระดาษหรือว่าสมุดมาทดเลยเนาะ หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คูณกับเจ็ดสิบเอ็ดนะคะครูดาวก็ตั้งเลย หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คูณกับเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ครูดาวก็ใช้หลักหน่วยนะคะเจ็ดสิบเอ็ดก็คือใช้หนึ่งก่อนหนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณเก้าได้เก้า หนึ่งคูณหกได้หก ทีนี้เราจะใช้เจ็ดคูณเจ็ดอยู่ในหลักสิบนะคะ ต้องเติมศูนย์หนึ่งตัวก่อนตรงนี้นะคะเจ็ดคูณสี่ได้เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดสองนะคะ เห็นไหมว่าครูดาวทดไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตัวถัดไปนะคะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกอีกสอง ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสอง ยี่สิบสามใส่สามทดสอง เจ็ด เก้า หกสิบสาม หก สาม และหก สี่ หก ห้า ใส่ห้าทดหก เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่ สอง และสี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็เอามาบวกกัน ได้สี่ แปดบวกสี่เป็นขอโทษค่ะแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามทดหนึ่ง หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง เป็นเก้าเป็นสี่ คำตอบเลยเป็น สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบสี่ นั่นเองค่ะ โอเคไหม ได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆนะคะ พักทบทวนสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ